สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสาธิตการเย็บรูดนะคะ การเย็บรูดโดยทั่วไปคนที่เย็บผ้าเป็นนะคะ ส่วนมากก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าทำยังไงนะคะ แต่วันนี้ครูจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อ เอาไปปรับใช้ได้นะคะ เย็บรูดคืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ เย็บรูดก็คือ แบบนี้ นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่ารูดนะคะ การจะเกิดรูดนั้นเราจะต้องมีการเย็บและการรูดนี่ด้านหลังเห็นไหมคะ ครูใช้ได้สีอื่นเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดนะคะ อันนี้คือการรูด พอเราเอาอีกชิ้นหนึ่งมาเย็บประกบ มันก็จะไม่เห็นตะเข็บใช่ไหมคะ มันก็จะโชว์มาเฉพาะด้านที่เรารูดนะคะ การเย็บรูดเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นชุดเด็กนะคะ เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ ให้เกิดความหวาน ความน่ารักนะคะอย่างสาธิตครู หมอนเข็มอันนี้ครูก็ใช้เทคนิคการเย็บรูดเห็นไหมคะ อันนี้ครูเย็บเองนะคะ เย็บด้วยมือ นะคะ ก็เป็นเทคนิคการเย็บรูดเหมือนกัน นะคะ การเย็บรูดสามารถเอาไปใช้ได้ หลายอย่างอย่างที่บอกนะคะ อย่างดูรูปเช่นตัวนี้ นะคะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ มีการจับเย็บเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีต่อรูด ระบายด้านล่าง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือการรูดเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็ชุดนี้ เห็นไหมคะ นี่ก็มีการรูดเหมือนกัน นี่ก็รูดเหมือนกัน นะคะ จะให้เกิดความหวาน ความดูเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายการที่จะเราเอาผ้ามาเย็บรูดก่อนนะคะ ผ้าที่เอามาเย็บรูดนั้นนะคะ ควรเป็นผ้าที่เนื้อบางถึงเนื้อกลางนะคะ เนื้อหนามันจะรูดไม่ได้นะคะ อย่างเช่นเนื้อหนาผ้ายีนอย่างเงี้ยค่ะ ยีนเหมือนกางเกงยีนนะคะ มันจะมีความหนามาก มันจะรูดลำบากนะคะ มันจะดึงยากแล้วทำให้ด้ายขาดนะคะ ควรเป็นผ้าเนื้อบาง อย่างเช่นนี้ผ้ามัสลิน นะคะ ผ้าคอตตอนนะคะ คอตตอนหรือผ้าฝ้ายนะคะเรามาดู สมมติว่าเราซื้อผ้ามา1เมตร ซื้อผ้ามา1เมตรนะคะ ผ้ามันจะมีเกณฑ์ผ้า นะคะ เกณฑ์ผ้า นี่สมมติซื้อผ้ามาใช่ไหมคะ นี่คือตามยาว แล้วเขาก็ตัดตรงนี้มาให้เรา นะคะ แล้วผ้ามันจะมีขนๆอยู่ริมนี้ อันนี้คือขนๆทั้งบนและล่าง นะคะ เขาเรียกว่าริมผ้า อันนี้คือเกณฑ์ตามยาว นะคะ ส่วนนี้คือตามขวางนะคะ เวลาเราจะมาทำระบายอย่างเงี้ยค่ะ ระบายรูดอย่างเงี้ย เราจะใช้ผ้าเกณฑ์เฉลียงถึงจะสวยนะคะ เพราะว่าเกณฑ์เฉลียงจะมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้ รอยรูดออกมาค่ะ เด้งสวย เห็นไหมคะ ถ้าใช้เกณฑ์ตามยาวค่ะ รอยรูดจะค่อนข้างยาว จะไม่เด้งแบบนี้ นะคะ เกณฑ์ตามขวาง รอยรูดจะค่อนข้างสั้นนะคะ เราก็เลยควรใช้เกณฑ์เฉลียงถึงจะสวยนะคะ วิธีหาเกณฑ์เฉลียงนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าซื้อผ้ามามีริมผ้าใช่ไหมคะ บนล่าง อันนี้คือเกณฑ์ตามยาวใช่ไหมคะ อันนี้คือเกณฑ์ตามขวางนะคะ เราจะพับเกณฑ์ตามยาวและเกณฑ์ตามขวางมาชนกันค่ะ พับที่ผ้านะ อย่างนี้ นะคะ ตรงนี้จะเกิดมุม 45 องศา ตรงนี้คือเกณฑ์เฉลียง เฉลียงแท้จะต้องเป็นเกณฑ์ 45 องศานะคะ จากนั้นเราถึงจะตัดตรงนี้ออกมาค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะ ตรงนี้ถึงจะเอามาทำระบายรูปนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดู ครูตัดมาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ครูตัดมาแล้ว นะคะ เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่าตรงนี้ค่ะ มันจะเฉียงๆ เห็นไหม อันนี้คือเกณฑ์เฉลียงแท้นะคะ อันนี้ครูไปรีดพับครึ่ง รีดพับครึ่งเพื่ออะไร อันนี้ตัวอย่าง เพื่อให้ริมนี้ค่ะ เป็นสันทบนะคะ อันนี้เป็นผ้าบางนะคะ สันทบ แล้วก็รูดได้เลย ไม่ต้องเย็บริมนะคะ แต่ถ้าหากผ้าเนื้อกลางหรือเนื้อหนานิดนึงอะค่ะ ควรจะเก็บริมตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยวิธีการม้วนริมเหมือนชีฟองก็ได้นะคะ หรือว่าพับสอยก็ได้ พับเย็บก็ได้นะคะ พอรีดพับครึ่งแล้วก็ได้แบบนี้ นะคะ ครูทำมาทั้งหมด2ชิ้น เพราะครูจะบอกเทคนิคอธิบายการรูด2แบบนะคะ ได้ผ้ามาแล้วก็พับครึ่งนะคะ โดยทั่วไปแล้วคนส่วนมากจะเข้าใจว่าการเย็บรูดจะต้องเย็บฝีเข็มห่าง 3 ขึ้นไปอย่างเงี้ย 3 4 5 อะไรเงี้ย เพื่อให้มันรูดง่ายใช่ไหมคะ แต่นะคะ ครูอธิบายก่อนนะ การเย็บฝีเข็มห่างทำให้รอยรูดมันสูง ระยะของช่องรูดตรงนี้ค่ะ มันจะสูงขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเย็บฝีเข็มห่างอย่างนี้ใช่ไหม ฝีเข็มสมมุตินะคะ ฝีเข็มห่าง กับฝีเข็มถี่ อย่างนี้ ถ้าเรารูดฝีเข็มห่างค่ะ พอเรารูดย่นเข้ามา ช่องตรงนี้มันก็จะสูงขึ้น มันจะสูงขึ้น ทำให้ มันจะหนาขึ้น สิ่งที่เรารูดมามันจะหนานะคะ และเปลืองผ้ามากกว่า ถ้าเราเย็บฝีเข็มปกติหรือฝีเข็มถี่ รอยรูดมันจะเข้ามาทำให้ช่วงระยะเนี้ย มันจะบางกว่านะคะ และประหยัดผ้ากว่า นะคะ อันนี้อาจจะไม่เข้าใจเนาะ เพราะเขียนให้ดู เดี๋ยวครูจะเย็บให้ดูนะคะ เพื่อให้ความเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ครูใช้ด้ายข้างบนเป็นสีแดงนะคะ ด้ายข้างล่างเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปทำชุดนะคะ เราควรมันจะมีเส้นเนาะนู่นนี่นั่นเส้นจากแพทเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กิ้งมาก่อนนะคะ อันนี้ครูจะกะเอานะ อันนี้ครูใช้ฝีเข็ม2 ครึ่งนะคะ เย็บไปเลยค่ะ อันนี้คือฝีเข็มปกตินะคะ หรือว่ารูดแบบถี่นะ ด้านสมทบอยู่ฝั่งนี้นะคะ เย็บรูดตามเทคนิคของครู ครูจะเย็บทั้งหมด3เส้นนะคะ เวลาเย็บผ้าเฉลียงนะคะ ไม่ควรดึงผ้านะ แค่ประคองผ้านะคะ เพราะว่าถ้าดึงอะค่ะ ผ้ามันจะยืด เพราะว่ามันเป็นผ้าที่เกณฑ์ที่ยืดง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ช่องที่2นะคะ ห่างกันมาประมาณครึ่งเซนนะคะ หรือว่า1ตีนผีนะคะ แล้วก็3 ครูเย็บทั้งหมด3เส้นนะคะ ฝีเข็มปกตินะคะ อันนี้ฝีเข็มปกติก่อนนะคะ นี่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ครูจะเย็บฝีเข็มห่าง ครูปรับไปที่ฝีเข็ม4นะคะ พอฝีเข็มห่างเป็นไง ผ้าก็จะไปไวขึ้นนะ ประคองดีๆนะคะ เดี๋ยวมันยืด ทำไมต้องใช้ผ้าเกณฑ์เฉลียงแท้ หรือผ้าเกณฑ์เฉลียง45องศานะคะ เพราะว่าถ้ารูดออกมาค่ะ รอยระบายรูดเนี้ยค่ะ มันจะตรงสวย แต่ถ้านักเรียนใช้เกณฑ์ที่ไม่45องศา มันอาจจะบิดมาอย่างนี้ แล้วรูดจะเอียง มันจะเอียงมาอย่างนี้ ถ้าไม่45องศานะ มันควรเป็น45องศานะคะ ถ้าสมมุติเอาไปทำชุดนะคะ เราควรเผื่อเย็บรูดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ สมมุติว่าชุดนี้ เราจะเอาต่อแขน ต่อตรงปลายแขนใช่ไหมคะ แล้วเราจะเผื่อรูดเท่าไหร่มันถึงจะสวยถึงจะพอดีนะคะ อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยนะ เผื่อรูด2เท่า นะคะ อันนี้ปลายแขนก็เผื่อรูด2เท่าของปลายแขน สมมติว่าปลายแขนอันนี้มันใหญ่ปลายแขนอยู่ที่40นะคะ เราเผื่อรูด2เท่าก็คือ80แปลว่าเราต้องตัดผ้าเฉลียงต่อผ้าเฉลียง ให้ได้ยาว80เซนนะคะ จากนั้นเย็บรูดแล้วเอามาต่อ รูดให้ได้40เซนนะคะ แล้วเอามาต่อ อย่างน้อย2เท่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเผื่อผ้าจะขึ้นอยู่กับความหนาของผ้าด้วยนะคะ สมมติชีฟองอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อรูด2เท่าก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะผ้ามันบางมาก ถ้าผ้าหนาเผื่อรูด2เท่าบางครั้งก็ รูดอาจจะเกิน20ก็ได้นะคะ เพราะว่าผ้ามันหนามากนะคะ อ่ะ มาดูนี่ค่ะ อันนี้ฝีเข็มปกติ อันนี้ฝีเข็มห่างนะคะ เดี๋ยวครูจะดึงให้ดูนะคะ ดึงรูดเราเหลือปลายด้ายไว้เห็นไหมสังเกตว่าครูเหลือปลายด้ายไว้ สีแดงคือข้างบน สีเขียวคือข้างล่างนะคะ สีแดงคือข้างบน สีเขียวคือข้างล่าง นะคะ ครูจะดึงรูดด้านสีแดง นะคะ ครูจะดึงรูดด้านสีแดงนะคะ ดึง3เส้นพร้อมกันค่ะ อย่างนี้นะ จับมาให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ดึงรูด เวลารูดนะคะ รูดมาแล้วก็เกี่ยมาด้านนี้ก่อน เกี่ยมาก่อน แล้วถึงจะรูดใหม่ เนี่ย พออย่างนี้มันไปไม่ได้แล้วใช่ไหม มันแน่นแล้วใช่ไหมคะ ก็มาเกี่ยตอนนี้มาค่ะ เนี่ย แล้วก็ค่อยรูดใหม่ นี่นะคะ นี่ แล้วก็จะได้รูด อันนี้ฝีเข็มห่างนะ ครูดึงสุดเลยค่ะ เนี่ย รูดให้มันแน่นจนสุด ถ้าเราไปต่อชุดก็ไม่จำเป็นว่าต้องสุดนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการให้รูดมากรูดน้อยนะ ครูตัดได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันรกนะคะ อันนี้คือ แบบ ฝีเข็มห่างนะคะ ครูขอตัดตรงนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเนาะ นี่คือฝีเข็มห่าง นะคะต่อไปฝีเข็มปกติ รูดมานะคะ แล้วก็ค่อยๆเกี่ยมา เนี่ยค่อยๆเกี่ยแล้วค่อยๆดึงนะคะ ถ้ากระโปรงทำกระโปรงค่ะ เอาตรงนี้ค่ะ ไปมัดไว้กับตรงไหนก็ได้นะคะ เอาตรงนี้ค่ะ ไปมัดไว้กับตรงไหนก็ได้นะ ถ้าทำกระโปรงนะคะ แล้วก็ดึงมา ถ้าเราดึงได้ฝั่งไหนเราควรดึงได้ฝั่งนั้นตลอดนะคะ อันนี้ครูดึงได้สีแดงใช่ไหม ครูก็จะดึงได้สีแดงตลอดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราพลิกไปดึงได้ด้านหลังคือสีเขียวค่ะ มันจะล็อกทันทีนะคะ มันจะรูดไม่ไปนะ อันนี้ครูดึงสุดแล้ว นะคะ จนชิดกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือฝีเข็มปกตินะคะ ตัดตรงนี้ออก ครูเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้คือฝีเข็ม เทียบไว้ อันนี้คือฝีเข็มปกติ อันนี้คือ ฝีเข็มห่าง เห็นไหมคะ ฝีเข็มปกติ จะรูดได้ยาวกว่า ฝีเข็มห่างจะรูดได้สั้นกว่า เห็นไหมคะ ขณะที่เมื่อกี้ครูให้ดูแล้วเนาะว่าครูตัดผ้าเท่ากันนะคะ ฝีเข็มห่างจะรูดจะเปลืองผ้ากว่า ฝีเข็มปกติจะรูดผ้าได้ยาวกว่านะคะ อยู่ที่การนำไปใช้นะ แล้วดูระยะตรงจีบนะคะ จีบฝั่งนี้จะสูงกว่าเห็นไหมคะ จะเด้งสูงมาก นะคะ เด้งสูง ถ้าต้องการความเด้งสูงก็ใช้ห่าง จีบด้านนี้จะดูละเอียดเล็ก เห็นไหมคะ จีบจะไม่สูงมาก นะคะ มาดูตรงนี้ ตรงสันที่ครูตัด นะคะ ขอใช้ที่เลาะชี้นะคะ ระยะบนกับระยะล่างเนี้ยค่ะ จะสูงนิดนึง นะคะ อันนี้ระยะบนกับระยะล่าง จะแบนกว่า เห็นไหมคะ จะแบนกว่า เนี่ย นี้จะสูงกว่า นี่จะแบนกว่า นะคะ เพราะว่าเป็นที่ครูอธิบายเมื่อกี้ค่ะ พอฝีเข็มมันห่างรูดเข้ามา มันก็จะเด้งสูง ฝีเข็มปกติรูดเข้ามา มันก็จะเด้งตามที่เราเย็บ มันก็จะไม่สูงนะคะ มันคือตรงนั้น อันนี้คือเย็บรูดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะประกอบให้ดูนะคะ อันนี้ฝีเข็มห่างก่อน สมมติว่าเราได้รูดระบายแล้วนะคะ เราจะไปต่อกับเสื้อ นี่ครูก็ตัดผ้ามา สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวเสื้อ ครูจะต่อปลายแขนนะคะ ครูก็จะเอาด้านถูก ด้านถูก ด้านถูกของครูมันจะมีปุ่มๆนะ เอาด้านถูกประกบด้านถูก เสื้อมันจะมีรอยกิ้งใช่ไหม สมมุติว่าเราตัดนะคะ เราจะเนารอยกิ้งของผ้าให้ตรงกับเส้นกลาง เส้นกลางของที่เรารูดนะคะ แล้วเราก็จะเย็บ สมมุติเนาแล้วนะคะ เราจะเย็บให้เข้ามาจากเส้นกลางเนี่ยค่ะ นิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะ ประมาณมิลหนึ่งนะคะ ลืมปรับฝีเข็ม เป็นฝีเข็มปกตินะคะ ก็คือ2 ครึ่ง ครูต่อด้วยอันนี้เลยนะคะ ขอต่อด้วยอันนี้เลย อันนี้รูดแบบปกติ ถ้าเป็นเสื้อต้องเนาก่อนนะคะ ถ้าเย็บอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่สวย อันนี้คือการสาธิตนะคะ นี่คือการสาธิต เราควรเย็บด้านที่ รูดนะคะ ไม่ใช่ด้านที่ผ้าเรียบนะคะ ควรเย็บด้านที่รูดนะคะ แล้วก็ตัดได้ แล้วก็พลิกออกมา พลิกออกมา นะคะ จากนั้นเราก็จะเลาะ ดึงด้ายเส้นนี้ออก เมื่อกี้คุณดึงด้ายแดงใช่ไหมตอนรูด ตอนเลาะแล้วก็ดึงด้ายแดงเหมือนกันค่ะ ปึ๊บ นะ ง่าย นะคะ มันจะเป็นรอยเย็บนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ บี้บี้มัน บี้บี้ หรือว่าเดี๋ยวไปซักอะค่ะ มันก็หายเนี่ยค่ะ บี้บี้ก็หายแล้วเห็นไหม แต่เทคนิคนี้นะคะ ที่มันโชว์เย็บด้านนอกค่ะ ไม่ควรใช้กับผ้าไหมนะคะ เพราะว่าผ้าไหมผ้าหนังเนี่ยค่ะ เย็บปุ๊บเป็นรูเลยนะคะ จากนั้นก็เลาะตรงนี้ ดึงด้ายสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจที่มาเรียนที่โรงเรียนยังสมัครได้นะคะ หรือว่าไม่สะดวกก็สมัครคอร์สออนไลน์อื่นได้นะคะ ถึงสอนไปแล้วก็ยังสมัครได้นะคะ เพราะว่าครูไม่ปิดกลุ่มนะ ดึงด้ายแดงออกนะคะ แล้วก็ดึงด้ายเขียวเมื่อกี้ปึ๊บ นี่ เกลี่ยๆ จับช่อให้สวยนะคะ มีบี้มันให้ รอยเข็มหายไปหน่อย นี่ เรามาเปรียบเทียบกันค่ะ เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ขออนุญาตเสียบเพื่อเปรียบเทียบ เห็นไหมคะ ต้องแนวนอนเนาะ ไม่เสียบละ อันนี้คือรอยรูดถี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือรูดห่างนะคะ สังเกตลูกช่อมันตรงนี้ เห็นไหมคะ รอยรูดที่เขารูดห่างมันจะสูง เห็นไหม สูงมากเลย รอยรูดถี่มันจะไม่ค่อยสูง เห็นไหมคะ ถ้าอยากได้เด้งมากๆ ก็รูดให้ห่างหน่อย ถ้าอยากได้ ไม่เด้งมากก็รูดให้ถี่นะคะ ต่อไปถ้าอยากประหยัดผ้า แล้วก็ลูก คลื่นนี้ละเอียดให้รูดถี่นะคะ แต่ผ้าเรามีเยอะ อยากได้ให้มันดูหวานๆ วอลลุ่มเยอะๆ ก็รูดห่าง นะคะสังเกตตรงรอยรูด ตรงนี้ค่ะ ถ้ารูดถี่มันจะเป็นไง ช่องไฟมันก็จะถี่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 ละเอียดนะคะ อันนี้ช่องไฟมันก็จะห่างกว่านิดนึง นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่การนำไปปรับใช้นะคะ ว่าจะเอาไปใช้ยังไงเนาะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบสาธิตการเย็บรูดเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามในเฟซ ใน YouTube ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะครูจะมีคลิปมาอัพ ให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ